ขอสวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 พฤษภาคม 2024 นะวันนี้จะ ให้ทีมงานใหม่นะมา แทงปาล์มหลังบ้าน <laughs> ในหัวนะรอบนี้ดกซะเหลือเกินเอ้าจะเป็นไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับแปลงนี้ก็คุ้นเคยกันดีผมเคยถ่ายมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนะตั้งแต่มันรกมากตอนนี้มันก็น่าจะประมาณสัก 6-7 ปีไม่รู้ถึงหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วปลูกนานแล้วนะ พันธุ์สุราษฎร์7นะร้านข้างนอก นะบอกได้คำเดียวว่ามันก็ได้อยู่แหละแต่ว่าทลายน้ำหนักไม่ค่อยดีนะถ้าเทียบกับในศูนย์วิจัยพันธุ์ปาล์มสุราษฎร์นะผมมองว่าน้ำหนัก ศูนย์วิจัยเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่า นะปลูกพร้อมๆกันและไอ้นี่โตเร็ว นะไอ้นี่สูงเร็วด้วย ก็แปลกเหมือนกัน แต่ว่าพื้นที่ดิน ต่างกันนะฝั่งนี้จะเป็นดินทราย นะเป็นดินทรายฝั่งนู้นจะเป็นดินแบบออกแดงๆน้ำตาลน้ำตาลนะฝั่งนู้นดินดีกว่า แต่เอาเป็นว่าก็เราก็ทำให้มันดกได้นะแต่เสียอย่างเดียวก็คือน้ำหนักที่มัน น้อยไปหน่อยนะผมมองว่าน้ำหนักกับทลายเนี่ยไม่ค่อยสมดุลกัน ไม่ค่อยแน่นเอาง่ายๆคือไม่ค่อยแน่น นะถ้าจะซื้อปาล์มเนี่ยจากคนที่เขาแนะนำมาเยอะๆจากคนที่ถามผมมาเยอะๆเนี่ยผมแนะนำให้ไปซื้อศูนย์วิจัยหรือว่าซื้อ บริษัทที่มันได้มาตรฐานก็ได้นะเป็นรูปแบบบริษัทนะ แหมถ้ารุ่งเรืองพันธุ์ปาล์มเนี่ยให้ค่าโฆษณาเนี่ยผมจะแนะนำไปเลย <laughs> แต่ว่าปาล์มของเขาเนี่ยเอามาปลูกยังไม่ได้รับผลทีนะแมงกินเกือบหมดแล้ว นะแต่เอาเป็นว่า ถ้าจะซื้อต้นพันธุ์ปาล์มเนี่ยต้องซื้อที่โอเคหน่อยนะเลือกพันธุ์ที่ ไม่ใช่เลือกพันธุ์สิพันธุ์เนี่ยไม่ใช่มีปัญหานะแต่ว่าปัญหาอยู่ที่คนเพาะแปลงเพาะแปลงขายมากกว่า นะ นี่ ต้นนี้ไม่สุกนะ นี่เขาใช้เสียมยาวก็เราเสียมสั้นนะแทงไม่ถึงเหนื่อยชิบหายนะรอบที่แล้วแทงเอง เกือบตายคาแปลงคุณผู้ชมที่เคารพ เราก็ไม่ได้แทงนานส่วนมากก็จะ ยกปาล์มนี่เป็นส่วนใหญ่นะไม่ค่อยได้ทุงได้แทงกับเขาแล้วช่วงนี้ให้ร้านเขามาจัดการหมดเลย นี่จะใช้เสียมยาวก็ได้นะจะใช้เคียวสั้นก็ได้หน้าการแทงปาล์มสูง พ้นหัวไปประมาณนักนี่ก็สูง ระดับตาลายอยู่ก็น่าประมาณ2 เมตร กว่าๆนะ ถ้าคนถนัดเสียมก็ใช้เสียมได้ถ้าถนัดเคียวก็ใช้เคียวได้ไม่มีสูตรตายตัวนะในการเก็บเกี่ยวผลผลิตปาล์มแบบนี้นะ มันก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะแปลงนี้ เนี่ยได้รับคอมเมนต์มาเยอะเหมือนกัน ว่าซื้อต้นไหนซื้อต้นไหนไอ้ดกแบบนี้เนี่ยมันอยู่ที่การดูแลด้วยนะใส่ปุ๋ย มีระบบน้ำเห็นไหม หน้าแล้งได้ระบบน้ำ ก็คือแปลงนี้จะดกกว่าเพื่อนเสียดายน้ำหนักไม่ค่อยดีถ้าน้ำหนักดีเนี่ยคน ยกกันแบบบอมมันนะ นี่ ทางแข็งไหมพี่ แข็งหน่อยนะ มันติดแรงนานเพิ่งได้ผล <laughs> ทางค่อนข้างที่จะแข็งอยู่นะเนี่ย รอบแล้วผมแทงเองเหมือนกันต้องแข็งชิบหาย ดึงไม่ไปใช้เขียวต้นโรงโอ้เจ็บหัวเลยนะเนี่ยต้องให้พี่เขามาแทงดีกว่าพี่เขามืออาชีพนะ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะได้แปลงเพิ่มอีกแปลงหนึ่งก็คือแปลงนี้ <laughs> ต้นนี้นะผมมองน่าจะได้สัก 4-5 ทลายได้หรือเปล่า มันเริ่มพ้นรอบแล้วนะปาล์มรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาแทง15วันครั้งนะของในหัวเมื่อก่อนเนี่ยรุ่นเก่าๆเขาใช้20วันครั้งแต่เนี่ยพอมาเป็นรุ่นใหม่ๆแบบเนี้ย คือแบบ มันจะสุกเร็วร่วงเร็ว นี่สุกร่วงคุณภาพกับแก้วเลย แต่เมล็ด มันไม่แน่นไม่ค่อยแน่นนะบอกตรงเลยนะร้านเนี้ย มัน ไม่ค่อยอยากแนะนำ มันจะเสียเวลานะ การปลูกปาล์มเนี่ย <coughs> มันมี3สิ่งสำคัญนะที่ผมเคย พูดไปแล้วนะแล้วก็จะสรุป อีกสักครั้งหนึ่งก็คือ1พื้นที่ดินนะการปรับดินอะไรพวกนี้น่าสำคัญนะ แล้วก็2ก็คือต้นพันธุ์ นะสิ่งที่สำคัญปัจจัยหลักๆที่ทำให้ปาล์ม ออกผลผลิตเนี่ย มีดินมีพันธุ์ปาล์มที่ได้คุณภาพแล้วก็3ก็คือการดูแล นะครับถ้าการดูแล ดูแลดีแต่พันธุ์ไม่ดี แม่งเหมือนเสียเวลาเปล่าอ่ะเนี่ย เหมือนกับแปลงนี้เลยนะครับ ดูแลค่อนข้างจะโอเคนะแปลงนี้แต่ก็ยังได้รับผลผลิตที่ยังไม่น่าประทับใจอยู่ นะแม้ว่าคุณจะเห็นทลายที่มันเยอะขนาดนี้ก็ตามนะครับ ก็ยังไม่ประทับใจถ้าไปเทียบแปลงอื่นนะครับ นะเนี่ยแปลงนี้สรุปได้เลยว่าพันธุ์ นะยังไม่ค่อยโอเค นะแม้ว่าเป็นสุราษฎร์7เหมือนกันนะ แต่ซื้อแตกต่างสถานที่ก็มีผลนะครับ นี่ เห็นไหมดกสวย รอบนี้น่าจะได้2 ตันนะ เนื้อที่ก็ ไม่ถึง10 ไร่นะแปลงนี้ก็น่าจะประมาณสักที่บริเวณปาล์มอยู่ก็แล้วกันนะ มันคำนวณยังไงวะด้วยสายตาแต่เอาเป็นว่าก็ประมาณ ไม่ถึง10 ไร่อ่ะ 5-6 ไร่ได้มั้ง ปลูก9 คูณ 9นะครับ 5-6 ไร่ เอา22ไปคูณว่าเท่าไหร่ แล้วก็ช่วงแรก ช่วงที่ปาล์มเป็นใหม่ๆเนี่ยเน่านะแปลงนี้ประสบปัญหาทลายเน่าบ่อยมาก นะผมก็งงเหมือนกันทั้งๆที่แปลงอื่น รุ่นใหม่ๆนะที่ไปเอาจากสถานที่อื่นไม่เน่าอ่ะ ทลายเล็กๆไม่เน่านะแปลกแต่เนี่ยเน่าเยอะช่วง 3-4 ปีเนี่ยเน่าเยอะ มาพอหลังๆเนี่ยต้องเพิ่มปริมาณปุ๋ยค่อนข้างจะเยอะกว่าใครเพื่อนเลยถึงจะได้แบบนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นหายอะไรพันเนี่ย พันไม่น่าจะ มีสวนแหละพันมีสวน นะ แบบนี้ใช้เคียวนะรอบแล้วผมใช้เคียวนะของพี่เขาเสียมยาวนะครับ เนี่ยเสียมถ้าซื้อแบบยาวไปเลยมันก็ดีนะ ก็ร่วงเริ่มเยอะแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ากี่ตันนะแปลงนี้ เป็นแปลงที่ ต้นสวยทลาย มีเกือบทุกต้น นะแต่ว่าน้ำหนักไม่ดีนะถ้าน้ำหนักดีเนี่ยแม่เจ้าสุดยอดนะบอกได้คำเดียวน้ำหนักดีเนี่ย โอ้โหเอาไม่ตรึกนะภาษาใต้ เอาไม่หมดนะ อะไร มันอาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งนะในช่วงเช้า ทีมงานนี่มาเช้านะ วันหนึ่งก็ต้องให้ได้ประมาณ10 ตันใช่ไหมพี่10 ตันนะพี่เขารำคาญกูเปล่าไหม <laughs> โอเค แถวริมเขาไปเสร็จแล้วนะพี่เขายังไม่เสร็จทีนะเพราะว่า ของพี่เขาดกกว่าเพื่อนต้นนี้ ถ้าต้น5 ลาย5 ลายนี่ยิ้มเลยนะพี่นะ ต้นละ5 ลายไม่ยิ้มก็อ้วกดอก <laughs> นะพี่เขาต้องบอกว่าน้องไปทำแปลงอื่นให้ออกเหมือนแปลงนี้มั้ง <laughs> แปลงอื่นของมึงทำไมมันไม่ดกเลย แรงจัดนะแปลงอื่นเรื่องระบบน้ำเนี่ยแหละสำคัญ ชึบเข้าไป ดูแล้วหน้าเสียมก็ใหญ่นะเนี่ยหน้าเสียมประมาณ ก็สอบถามเข้ามาเยอะเหมือนกันแม่กูน่าจะขายอุปกรณ์การเกษตรนะพวกเสียมพวกเคียวอะไรพวกนี้นะ <laughs> เดี๋ยวอนาคตไม่ได้นะอาจจะมี นะ เนี่ยพี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์นะถ้าเราดังแล้วนะ ก็คือเสียมเขียวเสียมกับเคียวเสียมเขียว <laughs> เสียมกับเคียวนะยี่ห้ออะไรก็ได้นะซื้อแล้วก็ลับไปคมมันก็ได้หมดแหละนะแต่ว่าถ้าแบบนี้เนี่ย จะใช้เคียวสั้นก็ได้นะเอา4 เมตรมาตัดนะให้เหลือ2 เมตรก็ได้นะสำหรับคนที่ใช้เคียว นะแต่ถ้าพี่เขาเนี่ยก็ถนัดเสียม ก็ประมาณสัก เสียมกี่เมตรได้ของพี่3 เมตรได้ไหม3 เมตรนะหน้ากว้างหน้านิ้วอ่ะ5 นิ้ว นี่ ความยาวของเสียม3 เมตรก็ได้นะแบบนี้ แล้วก็หน้ากว้างหน้าเสียมเนี่ย5 นิ้วก็ได้เหมือนกันนะหรือว่าใครจะใช้เคียวก็ได้เหมือนกัน ถ้าใช้เคียวเนี่ยกูจะต้องตัดเหลือสัก2 เมตรแล้วก็ดึง นะครับถ้าคนถนัดเคียวก็ มันก็จะเหนื่อยคนละแบบ <laughs> เหนื่อยคนละแบบ นะเอาที่ความถนัดนะเอาที่เราทำงานรวดเร็ว นะรวดเร็ว ยังไงอะรวดเร็วจบงานได้ไวอะนะได้ไปแปลงอื่นต่อ งานเสร็จเร็วเหนื่อยน้อยอะไรพวกนี้นะครับก็ลองเลือกอุปกรณ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่หน้างานของท่านก็แล้วกัน นะ ก็ถามเข้ามาเยอะนะผมไม่ได้ขายนะเสียมเสริมอะไรพวกนี้นะถ้าขายก็น่าจะรวยไปแล้วแต่ไม่แน่อนาคตนะไม่แน่ ไม่รู้มันจะได้กี่บาทขาย เอาเป็นว่าร้านเกษตรนะแถวพื้นที่ของคุณนะอยู่จังหวัดไหนก็ไปดูนะอำเภอไหนก็ลองไปดูนะมี นะหรือว่าอยากให้ผมขายก็ลองคอมเมนต์กันหน่อย ถ้าขายแล้วมึงช่วยกันซื้อด้วยนะ น่าทำเหมือนกันแหละนะครับมันมีเคียวเยอะแยะมากมายตอง2ตอง4ตอง5อะไรก็ไม่รู้แต่เม็ดเยอะแยะเต็มไปหมดนะแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ย ก็คือต้องรับให้คมนะแล้วก็เกี่ยวให้เป็น นะ มันก็จะได้ ถ้าบางคนซื้อเคียวเป็นพันไม่ยากมันก็เกินไปนะ <laughs> เคียวเป็นพันนะมันก็เกินไป <laughs> เสียดายตังค์นะมันอยู่ที่ฝีมือ คนเกี่ยวใช่ไหมพี่ มันเกี่ยวเป็นพันก็ไม่เกี่ยวนะมันอยู่ที่ฝีมือใช่ไหม <laughs> พี่บอกเมื่อไหร่มึงจะไปสักทีเนี่ยกูเหนื่อยมากเลย <laughs> นิดหนึ่งพี่นิดหนึ่งนะพอดีเขา มี FC ไม่รู้ภาษาอะไรเหมือนกันนะภาษาอินโดหรือภาษามาเลก็ไม่รู้เหมือนกันนะมาดูก็ขอขอบคุณนะแม่เจ้าต้องแปลให้ Google เดี๋ยวนี้ โทรศัพท์มันสามารถแปลได้นะคอมเมนต์เป็นภาษาของเขาแล้วก็กดแปลได้เลยดีมาเดี๋ยวนี้ AI นะ สามารถแปลเปลี่ยนภาษาได้เลย นะทำให้ พื้นที่ต่างประเทศก็มาดูกันก็โอเคนะครับ มาเลเซียหรือว่าอินโดนีเซียเนี่ยก็แทงปาล์มเยอะเหมือนกัน นะเป้าของเขาเนี่ยมืออาชีพนะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันแม่งยาวซะเกินถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้า นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม